สดีค่ะ วันนี้เจอกับน้องเจี๊ยบล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ขออนุญาตเว้าลาวเด้อจ้าเนาะ มื้อนี้เด้อจ้าพามาเบิ่ง รถตู้เย็น ISUZU D-MAX 2.5 S ปี 2015 เนาะ มาเบิ่งกันว่าเฮาได้หยังแน่รถคันนี้ เอาไปแล่นงานอุณหภูมิ -5 องศา ติดตามค่ะ มาเบิ่งจ้าตัวนี้เนาะสิเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมเด้อค่ะเด้อ กระจังหน้าสีโครเมียม โลโก้สีโครเมียม ไฟธรรมดานะคะ ไฟหลอดธรรมดาน้ำไม่เข้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ เบิ่งได้เด้อจ้าบ่มีรอยแตกบ่มีรอยร้าวเนาะอ้าวเราเข้ามาเบิ่งโตเครื่องกันว่าเป็นเครื่องแบบใดอึ๊บ นะเขามาเบิ่งผู้ใดสนใจเขามาได้เด้อจ้าล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ ติดถนนเลียบวารีนะคะ เบิ่งเลยจากเครื่องข้างในกริปแผ่นเพจ อยู่ครบ แผ่นเพจนะคะ แบตลูกไม้นะคะ ทุกคนน็อตบ่มีห้อย แกะบ่มีห้อย เดิมๆจากโรงงานนะจ้า ทุกคนเบิ่งได้เด้อเพราะว่าผู้ใดสนใจก็ แอดเบอร์มาที่ 0626816998 นะคะ ซิมีอัน แผ่นกันความร้อนเนาะจ้าเนาะฝากระโปรงเม็ดอาร์คยังอยู่ค่ะ จากโรงงานเดิมๆแผ่นเพจนะคะ แผ่นเพจนี่ เดิมๆเลยนะจ้าบ่มีการแกะบ่มีการหยังนะคะ ทุกคน มาเบิ่งกันว่าข้างๆล้อได้หยังแน่ล้อรถ เด้อจ้าเด้อสิเป็นล้อรถกระทะเนาะเป็นล้อกระทะยางขอบ15นะคะ ข้างๆสิเป็น โลโก้เขียนว่าสปาร์ค ที่จับสีดำนะคะ สีดำด้านนะคะ ทุกคนตู้จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ ตู้สูง 1.5 กว้าง 1.6 สูง 2.2 นะคะ ทุกคน มาเบิ่งกันค่ะว่า ตู้เย็นข้างในเป็นแบบไหนนะคะ มาเบิ่งกันเลยทุกคนผู้ใดสนใจก็ โทรมาได้เด้อจ้า ถามว่าเบิ่งกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไง อ่ะ ทุกคนเบิ่งข้างในเด้อ ข้างในนะคะ ตู้พร้อมใช้งานเลย มีแอร์ให้ นะคะเหมาะกับการขนส่งของแข็งนะผู้ใดเสียไปแล่นงานตัวนี้พรมอนักนะจ้าทุกคน พรมอนักนะ เป็นไงตู้เย็นข้างในของเฮา คันนี้เด้อจ้าสิเป็นกระจกธรรมดาเนาะทุกคนยังเป็นกระจกหมุนอยู่ นะคะ ส่วนตัวภายในนะสิมีแอร์แบ็กอยู่2หน่วย ก็คือว่าหน่วยข้างคนขับกับหน่วย ข้างๆพวงมาลัยในพวงมาลัยเนาะทุกคนแอร์เย็นฉ่ำนะคะแอร์เย็นฉ่ำมีวิทยุใส่ซีดีได้นะคะ ใส่ซีดีได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นปุ่มไล่ฟ้าเนาะฉุกเฉินฉุกเฉินอยู่หม่องนี้ แอร์เป็นแอร์ทำแอร์หมุน นะแอร์หมุน เกียร์เนาะเป็นเกียร์5 สปีด เกียร์5 สปีดเบรกมือ พร้อมใส่งานเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยพาวเวอร์นะทุกคนนะ ผู้ใดที่เอาไปแล่นงาน เกี่ยวกับตู้แข็งเนาะตัวนี้ตอบโจทย์บ่แพงผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทนะคะ จ้าผู้ใดที่หารถตู้เย็นไปแล่นงานรถรวมเนาะไปแล่นงานของแช่แข็งนะคะคันนี้ตอบโจทย์เลยทุกคนบ่แพงอยู่ที่ 349,000 บาท ผ่อนเดือนละ 6,000 นิดๆนะทุกคนนะ ตัวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวอัน ผู้ใดสนใจ โทรมาที่เบอร์ 062-6816996 นะจ๊ะ หรือว่า add ไลน์มาที่ 0626816996 นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้นำแน่นะจ้า ให้น้องเจี๊ยบล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะจ้ามื้อนี้ลาไปก่อนเด้อทุกคน ขอบคุณค่ะ